สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาพบกับ นางเงือกสาวคนนี้เช่นเดิม เช่นเดิมนะคะทุกคนสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยก็คือว่าเอาบันไดลิงออก แล้วก็สร้างบันไดธรรมดามาส่วนข้างล่าง เราไม่ได้แบบวางจานข้าวน้ำอาหารแมวใส่แมวแล้วนะ นี่เราจัดมุมใหม่แล้วเอาผึ้งออกแล้วเราก็ เราว่าเราจะเน้นไปทางไวน์ที่เรา ทำดีกว่า ตอนนี้ง่วงให้เขานอนไปก่อน อะไรต่างๆยังเหมือนเดิมอยู่นะนี่ ดูไวน์ที่เราบ่มไว้สิ ไหนดูซิว่าถ้าเกิดจะขาย ได้กี่บาทโอ้สามร้อยสามสิบ อันนี้ล่ะ อันนี้ได้หนึ่งร้อยสิบบาท เดี๋ยวเราบ่มเขาไปก่อน ก็ มีประมาณนี้ ที่บ้านของเรานะ เราก็ ปรับเปลี่ยนอะไรก็พอสมควรเลย แต่ว่าบ้านข้างบนเนี่ยยังไม่ได้ไอ้นั่นเลยนะ นี่ แบบตัวบ้านนะคะเป็นอย่างนี้นะ ฟึบหลังคาเป็นอย่างนี้ โอเคงั้นก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ให้มาจากการวัชพืชก่อน จัดการวัชพืช ที่จริงเนี่ยไอ้พวกเนี้ย harvest ได้นะ เรา harvest all เลย นี่ก็ harvest all โอเค นี่เดินลงมาอย่างไม่ต้อง ลูดเสาลงมานะคะ มาแล้วจ้า เป็นการถอนหญ้าที่มีความสุข ฟืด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 ตุ๊ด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  ก็แล้วก็ตอนนี้นะคะได้ดอกเรียนไปแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเราจะมาเน้นทำ ไวน์เอา ชอบชอบค่ะชอบไปเลย เดี๋ยวเรามา fertilize เพิ่มอะไรให้มันดูนั่นดีนะ ตื้อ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 ถอนถอนออกให้หมด ถอนวัชพืช แล้วก็เก็บองุ่น เก็บแอปเปิ้ล เก็บองุ่น เก็บองุ่น เก็บอีก อ่ะเก็บ เก็บ ได้สว่างแล้ว เก็บ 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 ใครไหน เกรบ เกรบมา เก็บ เก็บให้หมด เก็บ ฉันจะกลายเป็น คนรวยให้ได้เลย ไม่ต้องรดนะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ จะมาทำสิ่งที่เรียกว่าไวน์กันนะคะ มาคราฟไวน์กัน มี มันเรียกว่าไวน์ไหม น่าจะเรียกว่าอะไรสักอย่าง <laughs> มีเรามีแอปเปิลกับมีองุ่นอยู่แล้ว งั้นเราทำองุ่น ละกัน ไป เยหนู ทำไวน์ไป เร็วๆ ทำงานสักหน่อย มีแมวที่ไหนไม่รู้มานั่ง อ้าวทำไม ความสัมพันธ์มันขึ้นแดงอะ หรือเราไปแกล้งเขามา สไลด์ <laughs> ไป ไปทำไวน์กัน อันนี้บ่มอยู่ บ่มอยู่ บ่มอยู่ ดึง หยับ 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 เจาะ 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 อือ มุมต้นไม้ของเราก็ยังนั่นอยู่นะ เฮ้ย แมวเข้าไปพังไอ้นี่ แมวมาจากไหนเนี่ย แมวเต็มเลย วางอาหารไว้ให้แล้วนะ ไปกินอาหารตรงนู้นสิ เออ ไปทำงาน ย่ำ ย่ำ ล้มตูดจ้างเบ้าไปแล้ว อยาก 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 ทำงานนะคะ ทำงาน อืม ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราต้องดูแลตัวเองนะกัน Have a quick meal กินอาซาอิโบละกัน เราก็ต้องไปว่ายน้ำในทะเลแล้ว เพราะว่าครีบเราแห้ง